Yo, yo, yo. I wish you Merry Christmas and a Happy New Year. You. Oh no! Merry Christmas. Happy.
ทำอะไรมิโซะ
Itu.
เดนิสขา อุ้ย ลอกขนด้วย <laughs> มันหนูทำอะไรมิโซะคะ
อยากจะเต้นกับพี่โซ เต้นกับพี่โซแบบนี้
หน้าตึงแล้ว
ครับบีเบอร์คือเบลเบล
สงสารมันไหมคะ
สงสารมันนะคะ บีบีบอกไม่ได้เบลเบลบีบีบ้า